สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Oily ชนีไทยนะคะ วันนี้ออยจะมาบอกเคล็ดลับว่าทำยังไงให้ช่องคลอดของเรากระชับนะคะ คืออันเนี้ยออยได้รับคำถามอะเยอะมาก เพราะว่าจะมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์เวลาที่ออยทำคลิปเกี่ยวกับยาสอดช่องคลอดใช่ไหม บางคนก็อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าการใช้ยาสอดช่องคลอดเป็นการทำให้ช่องคลอดของเรากระชับนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่แบบนั้นนะ การที่เราใช้ยาสอดช่องคลอดเป็นเพราะเรารักษาอาการตกขาวนะคะ แต่ว่าวิธีการทำให้รูฟิตทำให้อุ้งเชิงกรานแข็งแรงทำให้รูมันกระชับมากขึ้น มันก็มีวิธีนะคะ ซึ่งออยก็ทำอยู่เป็นสม่ำเสมอนะคะ ก่อนหน้านี้ออยก็มีปัญหาแบบรู ช่องคลอดของเราอาจจะหลวมนิดนึง เวลาที่เราทำกิจกรรมกับแฟนมันก็ ความได้อรรถรสมันอาจจะไม่เหมือนสมัยแรกๆที่เราคบกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้พูดทะลึ่งนะ แต่ว่ามันก็มีวิธีทาง ที่จะแก้ไขให้ดีขึ้น บางคนอาจจะใช้วิธีรีแพร์ แต่รีแพร์มันก็ใช้ตังค์เนาะ แต่ถ้าแบบมาออกกำลังกายอย่างเงี้ย มันก็ประหยัดตังค์นะคะ แล้วมันก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบยั่งยืนด้วยนะคะ เคล็ดลับของออยวันนี้จะมีด้วยกัน 6 ท่านะคะ 6 ท่าออกกำลังกายเพื่อให้ช่องคลอดของเรากระชับมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ โดยไม่เสียตังค์ไปรีแพร์นะคะ โอเค เราไปดูท่าที่ 1 ถึงท่าที่ 6 กันเลย ว่าออยใช้ท่าอะไรในการออกกำลังกายเพื่อจะกระชับอุ้งเชิงกรานกระชับ ว่าออยใช้ 6 ท่า อะไรในการออกกำลังกายเพื่อจะให้ช่องคลอดของเรากระชับนะคะ โอเค เราไปดูกันเลย ท่าแรกนะคะ คือ เราจะทำท่านี้ เสียงอาจจะไม่ได้ยินชัดนะคะ เพราะว่าออยไม่ได้ต่อไมค์แล้วก็กล้องมันค่อนข้างที่จะอยู่ไกล เราทำ 15 ครั้งนะคะ เราไม่ต้องรีบเพราะว่าการที่เราช้าๆมันจะทำให้เราเกร็งขาแล้วก็เกร็งหน้าท้อง ถ้าเราทำเร็วๆอ่ะ มันอ่ะไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อของเราเกร็งแล้วก็ออกกำลังกายนะ อ่ะ กี่ครั้งแล้วนี่ลืมนับ เอาโอเคสมมุติว่า5ครบ 15 แล้วก็เปลี่ยนข้างนะคะ จะเห็นได้ว่าเวลาที่ออกกำลังกายเราจะได้ส่วนท้องด้วยนะท่านี้ โอเค ท่าที่2ค่ะ ช้าๆนะคะ เพราะว่าถ้าการที่เราทำช้าๆมันเป็นการทำถ้าเราทำช้าๆเราจะได้เกร็งกล้ามเนื้อของเรา ถ้า กล้ามเนื้อเชิงกรานของเรามันแข็งแรงนะคะ มันก็จะทำให้ช่องคลอดของเรากระชับมากขึ้นค่ะ จะสังเกตได้ว่าท่านี้เราจะไม่ได้แค่ไอ้นี่นะ ไม่ใช่ว่าจะได้แค่ ช่องคลอดนะ เราสังเกตว่ามันจะช่วยหน้าท้องเราด้วย สังเกตที่ กล้ามเนื้อส่วนหน้าท้องนะคะ เหมือนมันได้เอ็กซ์ไซส์ไปพร้อมๆกัน โอเคค่ะ อันนี้คือท่าที่2นะคะ ท่าต่อไปท่าที่3ค่ะ นี่ท่านี้นะคะ ท่านี้มันจะเป็น ท่าที่เราเกร็ง ขา และก็กล้ามเนื้อเชิงกราน ของเรา 15 ครั้งนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรีบ ท่าต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นท่าที่ 5 ท่าที่ 5 ไม่ใช่ได้แค่ช่องคลอดนะ ท่านี้มันจะทำให้ส่วนก้นของเราเด้งได้ด้วย เป็นการทำอีกท่าหนึ่งที่ทำ ตูด เอ้ยไม่ใช่ ทำก้นพูดให้ไพเราะ ทำก้นทรงพีชนะคะ ซึ่ง ท่านี้ออยจะบอกว่ามันทำให้ก้นเราเด้งเลยนะ อันนี้คือแฟนบอกมานะว่าแสดงว่าเธอออกกำลังกายจริงๆ ถ้าเธอไม่ออกกำลังกายจริงๆอ่ะก้นเธอจะไม่เด้ง แต่เวลาเขาแบบเขาจับอย่างเงี้ยก้นเด้งนะคะ คือท่าที่ออยพูดถึงนี่หมายถึงท่าสควอต ท่าสควอตนี้ต้องทำ30 ครั้งใน 1 เซตนะคะ เวลาทำพยายามเกร็งหน้าท้อง ถ้าเราเกร็งหน้าท้องเราจะได้ส่วนท้องด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องรีบ ทำช้าๆ ถ้าเราทำช้าๆ มันจะเป็นการออกแรงที่กล้ามเนื้อ ให้กล้ามเนื้อเราได้ทำงาน กี่ครั้งเราจะไม่ได้กี่ครั้งเนี่ยมันจะพูด แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ขอดึงกางเกงให้มันเรียบร้อยนิดนึง เห็นไหม ออกกำลังกายช่องคลอดแล้วได้ที่กล้ามท้องนี่นะคะ ท่าต่อไปนี้คือท่าไฮไลท์ คือท่าไฮไลท์เลย ทำไมถึงบอกว่าท่าไฮไลท์ อันนี้มันเป็นการออกกำลังกาย ที่ตรงจุดมากที่สุดนั่นก็คือการขมิบ การขมิบค่ะ การขมิบที่จะให้ได้ผลที่สุด วิธีการขมิบที่จะได้ผลมากที่สุดนั้นก็คือ วันหนึ่งต้อง200ค่ะ 200 ครั้งเป็นอย่างต่ำนะคะ ถ้าใคร 200 ครั้งใน 1 เซตไม่ไหว ให้แบ่งเป็นเซตละ100 50 น้อยไป แบบว่าประมาณว่าทำไป 30 31 32 เนี่ย คือกล้ามเนื้อกำลังออกแรง แต่กล้ามเนื้อกำลังออกแรงได้เต็มที่ แต่คุณมาหยุดที่ 50 แล้วก็พักเบรกเนี้ย คือมันไม่ต่อเนื่อง ถ้าจะให้ได้ผลดีที่สุดก็คือ 100 เซต ไม่ใช่ ฉันพูดผิดแล้ว 100 ครั้งต่อ 1 เซตค่ะ แต่ว่า 1 วันต้องทำ200 ครั้งนะ จะสังเกตได้ว่าเวลาที่ออยขมิบอะออยจะพยายามเกร็งหน้าท้องให้ได้มากที่สุด เพราะว่าทำไมออยถึงเกร็งหน้าท้องใช่ไหมการที่เราเกร็งหน้าท้องมันจะได้ช่วยออกกำลังกายที่ตรงหน้าท้อง ออกกำลังกาย 1 จุด ในเวลาเดียวกันแต่ผลลัพธ์ได้ถึง 2 จุด นี่ละค่ะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับ 6 ท่านะคะ 6 ท่าที่ทำให้ช่องคลอดของคุณกระชับนะคะ การที่ช่องคลอดของเรากระชับนะคะ มันก็จะส่งผลทำให้กิจกรรมของเรากับคุณแฟนนะคะ มันมีความสุขมากขึ้น เป็นการที่แบบ เหมือนถ้าคนออกกำลังกาย มันก็จะมีแรงฮึดใช่ไหม แต่เนี่ยถ้ารูมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวันอะเวลามันกิจกรรมกันมันก็ไม่มีความรู้สึกที่เรา enjoy เราสนุกเพราะว่ามันใหญ่ใช่ไหม แต่ถ้ารูเราเล็กเล็กเล็กมันก็จะเหมือนสาวน้อย มันก็จะเหมือนแบบโอ้เหมือนแบบสาวซิงซิงอย่างเงี้ยอยู่เป็นประจำนะคะ อันนี้ไม่ได้พูดให้ทะลึ่งนะ ไม่เชื่อคุณลองกลับไปถามแฟนคุณว่า การที่ทำกิจกรรมกันบนเตียงครั้งแรกๆกับครั้งปัจจุบันเนี้ยแบบไหนที่ชอบมากกว่ากัน ความรู้สึกไหนที่สอดเข้าไปแล้วนั้น ความรู้สึกไหนที่สอดเข้าไปแล้วนั้นแบบมันมีความสุขมากกว่ากันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ จะเห็นได้ว่าหุ่นเราก็ หน้าท้องเราก็ลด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 ลงเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราจริงจังกับการที่จะลดน้ำหนักหน้าท้องนะคะ เราจริงจังกับการลดน้ำหนักหน้าท้องนะคะ แล้วถ้ามันได้ผลในจุดที่ออยพอใจแล้ว ออยจะมาทำคลิปท่าออกกำลังกายหน้าท้องให้ได้ผลเสนอกับเพื่อนๆเป็นคลิปต่อไปนะ อันนี้สัญญาเลย แต่ว่าตอนนี้ออยค่อนข้างที่จะพอใจกับผลงานของตัวเองแล้ว แต่ว่าขออีกนิดนึงนะ ขอให้มันเห็นผลชัดเจนมากกว่านี้แล้วออยจะเอามาแชร์กันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อ๋อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ออยลี่ชนีไทยด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ